สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมภูมิวีรพัฒน์สังประภัยครับ วันนี้คงจะต้องมาพูดในเรื่องของ MAX4 ชุด3สหาย ซึ่งเป็นปุ๋ย ชั้นยอดชั้นเยี่ยมและคุณภาพดี กับการปลูกมะเดื่อฝรั่ง ให้รสชาติหอมหวานผลใหญ่ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของการใช้ MAX4 ชุด3สหายกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการและมาดูขั้นตอนของการทำงานของเราว่า MAX4 ชุด3สหายนั้นนำไปใช้กับ มะเดื่อฝรั่ง ที่ได้ว่าลูกใหญ่ หอมหวานผลดกเป็นอย่างไรไปดูขั้นตอนและวิธีการ ทำงานของเรากันเลยนะครับ อัตราผสม สูตรนะครับ2ต่อ2ต่อ2ในชุดของ3สหายนะครับ ลดลาดโคนต้นมะเดื่อ ระยะห่างการลดปุ๋ยนะครับ จะลดห่างกันทุกๆ15วันต่อครั้งนะครับ กับการปลูก มะเดื่อ สินค้าตัวนี้จะใช้ตั้งแต่เริ่ม ปักกิ่งชำหรือเพาะชำ หรือ ทำการ เร่งการเจริญเติบโตและเพิ่มผลผลิต ได้ทุกระยะ และทุกเวลา การลดควรลดทุก15วัน ต่อเนื่องกันนะครับ จะสังเกต ผลผลิต ของ มะเดื่อฝรั่งนั้นมีผลที่ดก ติดต่อกัน ทุก ข้อใบนะครับ จะสังเกตประมาณนี้เลยนะครับ ในฤดูกาลนี้ เป็นฤดูหน้าฝน ก็สามารถทำให้มะเดื่อนั้นดกได้ตามข้อใบต่างๆและทำให้มะเดื่อฝรั่งนั้น ลูกใหญ่ผลสวยผิวสวย และเนื้ออิ่ม ถึงแม้ว่าจะเป็นฤดูฝนปกติมะเดื่อจะไม่หวานนะครับ ย้ำนะครับถึงแม้จะเป็นฤดูฝนมะเดื่อจะไม่หวานนะครับ แต่ใช้ชุดสามสหายแล้ว ทั้งหวานทั้งหอมทั้งอร่อย นี่คือคุณสมบัติของการใช้ชุดสามสหายที่ ดีและมีประโยชน์ต่อการปลูกมะเดื่อครับ ภาพนี้คงจะ พอจะสรุปในเรื่องของความดก ในทุกข้อ ของ มะเดื่อฝรั่ง ตามกิ่งก้านต่างๆนะครับ จะเห็นได้เลยว่า มีการ ติดทุกข้อเลย และ ที่มุ่งเน้น ก็คือ ผลใหญ่ นะครับผลใหญ่เนื้อแน่น นะครับแล้วก็ที่แน่ๆคือรสชาติต้อง หอมหวาน ทานอร่อย อันนี้คือ จุดเด่นของการใช้ชุดสามสหาย ในการที่จะนำไป ใช้กับชุดมะเดื่อหรือผลไม้ต่างๆเพื่อสร้างความหวานหอม สีสันรสชาติ และผลใหญ่ สามารถใช้ได้กับพืชผลไม้ทุกชนิดนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับฝากไว้ในช่วงของ รายการช่วงนี้ด้วย ขอให้ทุกท่านติดตาม ผลงานของ MAX4 ชุดสามสหายกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่ามีดีและแน่ดี เก่งจริงดีจริงอย่างไรก็ติดตามกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามในรายการของผมนะครับช่วยเป็นสมาชิกกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามผลงานของผมไปเรื่อยๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ